Vlog นี้เราจะพาทุกคนมารับธรรมชาติบำบัดแบบสุดตัว ที่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนและทะเลสาบสีเขียวมรกตผืนป่าเมืองใต้ที่มีความสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย และยังเป็นบ้านของสัตว์ป่ามากกว่า 400 ชนิด มนต์เสน่ห์แห่งป่าดิบชื้นที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก ที่นี่คือเขื่อนรัชประภา หรืออีกชื่อที่คนนิยมใช้มากที่สุดคือเขื่อนเชี่ยวหลาน หลีกหนีความวุ่นวายมานอนฟังเสียงธรรมชาติ ตื่นมาพร้อมกับสายหมอกและวิวหลักล้าน กับ resort แพลอยน้ำสุด exclusive ที่นี่ 500 ไร่ Floating Resort
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ก็กำลังจะทานข้าวนะ อยู่ท่าเรือเพื่อจะเข้าไปในตัวเขื่อนนะ ก็อยู่ร้านใบพัดริมเขื่อนนะจ๊ะ กำลังทานไข่เจียว ดูวิวสิ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแล้ว วิวดีอยู่เด้อ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะ collab กับโรงแรม 500 ไร่ จะเรียกว่าโรงแรมดีไหมเรียกว่า resort ดีกว่าเนาะเป็น resort ลอยน้ำทุกคนก็น่าจะเคยเห็นมาแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่เคยเช็คว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเป็นยังไงก็คือกุ้ยหลินเมืองไทยนี่เองจ้าแสงกำลังส่องเรือกำลังแล่นนะจ๊ะ ดูวิวดีเนาะ เราก็มาถึงจุดเช็คอินนะคะ ที่เรือก็เป็นจุดเช็คอินของโรงแรม 500 ไร่เลย นี่แล้วเขาก็มีactivity ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวนี่พี่เขาให้ดูรูปอยู่ เราก็ book ไปแล้วล่ะ ก็คือแบบว่าเป็น wildlife นี่เดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยเราสนใจอันนี้มากเลย เรา book ไปแล้วนะคะ จะไปwildlife watching วันพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้อีกเราก็จะไป hiking ที่ทาซาน Viewpoint นะ เขาก็บอกว่าประมาณ 1-2 กิโล แต่ทางค่อนข้างชันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ activities ก็เยอะแยะมากมายผิวเริ่มคล้ำแล้วอะ มาทะเลผิวคล้ำแล้ว ดูสิแทนมากเลย ที่จริงอะหน้าเราอะแบบผิวหน้าเราแล้วก็ผิวเราใช่ปะมันจะเหมือนขาว เพราะว่าเราไม่ได้ไปทะเลนานนะก็คือไม่ได้ขาวมากอะเป็นคนถ้าเป็นคนขาวก็เป็นคนขาวเหลืองอะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนผิวขาวไหมตอนเด็กๆอะเป็นคนผิวขาวนะผิวขาวเหลือง แต่พอโตมาไปทะเลประมาณ10 ขวบใช่ปะ ก็ <coughs> คล้ำเลย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ขาวอีกเลยจ้า
ก่อนที่เราจะลงเรือเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานแห่งชาติเขาสกสำหรับชาวไทยผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 300 เด็ก 150 ทางโรงแรมเขาก็จะมีเรือหางยาวมารับนะคะ เราก็นั่งไปโรงแรมกับวิวแบบนี้เลยวิวดีมากทุกคนดูสิ สมกับเป็น Dream Holiday Destination ของใครหลาย ๆ คนเลย มันก็จะเปียกๆแฉะๆหน่อยนะคะ เพราะเราวิ่งทวนกระแสน้ำแต่คือวิวแบบนี้ให้อภัยจ้า พี่คนขับเรือเขาก็จะพาเรามาที่ภูเขาสามเกลอนะคะ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย ก็จะมีเขาหินปูนสามแท่งที่ตั้งเรียงรายใกล้ๆกัน เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะคะ ถ้าไม่ได้มาเยี่ยมชมภูเขาสามเกลอนี้ถือว่ามาไม่ถึงเขื่อนเชี่ยวหลาน นั่งเรือราวๆ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งเราก็มาถึงแล้วค่ะ resort ลอยน้ำ500 ไร่ พี่ๆพนักงานก็จะเสิร์ฟ welcome drink ให้เราเป็นอัญชันมะนาวนะคะ สดชื่น
แล้วเราก็ถึง 500 ไร่ resort ลอยน้ำแห่งเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ดูวิวดีๆมากเลย แล้วเขาก็มี swimming pool แบบ floating swimming pool ตรงนี้ด้วยนะ จะย้อนแสงหน่อยนะจ๊ะ นี่ resort ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นแพลอยน้ำอย่างนี้ swimming pool กับวิวอย่างนี้ดูสิ ดูทุกสิ่งทุกอย่างแบบลอยน้ำดี คือดีมาก รู้สึกว่าตอนมานั่งเรือยังรู้สึกโคลงเคงอยู่เลย ยังรู้สึกว่าเหมือนอยู่บนเรืออยู่เลยอะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูโดรน footage นะจ๊ะ ว้าว สวยมาก สวยสวยสวย ดูวิวสิ อลังไหมล่ะทุกคน ไหนเอ่ย มาดูโดรนอีก Nice yeah very nice นี่เป็นส่วนของล็อบบี้นะจ๊ะ นี่ล็อบบี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้อ๋อในหัวเรารู้สึกแบบยังโคลงเคลงอยู่บนเรืออยู่เลย แล้วดูน้องปลาดิ ตัวใหญ่มาก ถ้าหย่อนขาไปขาจะหายไหม เราก็จะพักกับ resort นี้2คืนด้วยกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็มี plan ว่าจะไปส่องสัตว์ แล้วก็ไปทาซาน viewpoint ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะมีแรงหรือเปล่าที่จะไปได้ เพราะโอในหัวโคลงเคลงโคลงเคลงเลย คือเราไม่ได้ชินกับการนั่งเรืออะไรเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็เลยรู้สึกแบบโคลงเคลงนิดนึง มันสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก เขามีคายักด้วยนะ เราสามารถพายคายักได้ แกวิวสระน้ำคือใช่เลยอะวิวอย่างเงี้ยล้อมรอบด้วยภูเขา ดูปลาดิตัวใหญ่มากเลยอะโอ้เช็คอินเรียบร้อยนะจ๊ะ เรากำลังนั่งเรืออันเนี้ย เป็นเรือแบบว่าเหมือนแบบเป็น floaty floaty นิดนึง ก็จะนั่งเรือเข้าไปในห้องพักนะโอ้ยย้อนแสงอีกแล้วหน้าดำ อย่างเงี้ยดูสิ โอ้ตรงนี้เขามี private swimming pool ด้วย
Light sick.
มาได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะพี่ นกเงือกตอนเช้านะคะ
ครับผมครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เข้ามาในห้องจ้า ว้าว เปิดประตูไป เปิดประตูแล้วก็เห็นวิวนี้เลย มีคายักให้พายด้วยนะจ๊ะ เราก็สามารถเรียกเรือแพที่เรามาไปที่ส่วนของล็อบบี้ได้นะ เพราะว่าเรามี breakfast ที่นั่น แล้วก็แบบทั้ง breakfast ทั้ง lunch ทั้ง dinner ที่นั่นเลย หรือว่าเราจะพายคายักไปก็ได้ นี่จ้า วิห้องนั้นดีเนาะ มีสระน้ำส่วนตัว ส่วนของห้องนอนก็ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้องรับแขกอะทุกคน นี่พอเปิดหน้าต่างมา เปิดประตูเปิดหน้าต่างนะ ก็จะเห็นวิวอีกแล้ว ว้าว อลังการ เราสามารถนวดได้ในห้องนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปตรงนี้เลย แต่พอเข้ามาก็จะเจอบันไดอย่างเงี้ย ขึ้นไปเลยนะ เนี่ยขึ้นไปก็จะมีเตียงสองเตียงอย่างนี้เลย เตียงเล็กๆนะจ๊ะสำหรับนวด ใครที่อยากนวดก็ต้องจองล่วงหน้าก่อน1ชั่วโมงนะ อย่างน้อย1ชั่วโมง มันสวยมาก ดีไหม ยังเมาเรืออยู่เลย ดูหน้าสิ แต่วิวสวยอย่างนี้ก็ยอมเมาเรือจ้า ดูดิ ว้าว สวยชวนฝันมากเลย แล้วเราก็จะมีดินเนอร์นะคะ เราก็ต้องโทรเรียกแพ โทรเรียกแพนั้นนะที่มาส่งบ้านเราอะนะ เขาเรียกว่าอะไร แพ น่าจะเป็นแพมากกว่าเนาะ เรือแพอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เราก็ต้องโทรเรียก แล้วก็เขาก็จะมารับ แล้วเราก็จะไปทานดินเนอร์กันนะจ๊ะ ก็มาดูค่ะว่าดินเนอร์จะเป็นยังไง ลืมบอกไปเขามีห้องน้ำ2ห้องนะจ๊ะ ก็ห้องนอนก็จะมีอย่างตรงนี้ห้องหนึ่ง ก็เป็นห้องเล็กๆ สะอาดสะอาด มีเป็นตู้อาบน้ำอย่างนี้เลย ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะอยู่ข้างนอกห้องนอนก็คือทางเข้ามาเนี่ยตรงบันไดตรงเนี้ย แล้วก็นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆ เป็นตู้อาบน้ำเหมือนกันนะ ก็ไม่ต้องแย่งกันอาบอะจ๊ะ ถ้าอยู่2คนก็คือแบบแยกกันเลยห้องน้ำ
ได้เวลาดินเนอร์ของเรานะคะ ดินเนอร์ของเราก็จะเป็นเซตอาหารไทย starter ของเราก็คือเมี่ยงคำจ้า เราผู้ที่ไม่ได้กินเมี่ยงคำมานานก็จะเงงงะๆหน่อยนะจ๊ะ แต่รสชาติคือใช้ได้เลยอร่อยถูกปาก ก็คือเมี่ยงคำที่ถูกต้องอะทุกคน ต่อมาเป็น main course จ้า ก็จะเป็นเซตอาหารใต้ทั้งหมดเลยนะ มีทั้งแกงเลียง คั่วกลิ้งใบเหลียงผัดไข่ แล้วก็เป็นปลาทอดกรอบๆ แกรสชาติเขาทำแบบ authentic ทำดีทำถึง ได้รสชาติอาหารใต้แท้ๆเลยนะอร่อยแรง
สวยมาก เมื่อวานเราก็พายคายักไปป่าด้านหลังนะคะ ก็คือไปดูน้องนกเงือก ในห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เตียงยับยับ กับพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ Good morning ใน500ไร่จ้า นี่ พระอาทิตย์ขึ้นสวยๆแบบนี้ ปกติเราไม่ค่อยตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเท่าไหร่นะ ตื่นไม่ทันจ้ะใหญ่ก็เป็นพระอาทิตย์ตกดินอะ ตอนนี้หมอกลงนิดนึงนะ ที่จริงมันดีกว่านี้ เคลียร์กว่านี้นะ แต่ก็สวยอยู่ดีเนาะ คนเขาก็ตื่นมาดู sunrise กันเยอะเนาะ ดูดิ นี่ก็ถัดไปจากห้องเรานะคะ เขาก็พายคายักไปแล้ว สวยเนาะ ก็เจอน้องนกเงือก2ตัว แล้วก็ นกตัวเล็กๆอะไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ นกเงือกก็จะเป็น pied hornbill อะจะตัวเล็กๆหน่อย แต่ก็น่ารักนะ เราเคยเจอที่เกาะยาวน้อยแล้ว คันหัวมาก วันนี้ต้องสระผม หน้าก็เจอ นี่หน่อยนะ น่าจะแบบว่าดูอ้วนๆหน่อยนะ เพราะว่าบวมมันหน้าบวมมากเลย เพราะไม่สบายด้วย แล้วก็ น่าจะร่างกายขาดน้ำด้วย มันก็เลยแบบว่าทำให้หน้าดูบวมอ่ะ <sighs> เป็นอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ทุกๆเช้าหน้าก็จะบวมทุกเช้าเลย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยจ้า ตอนอันนี้ก็เป็นหน้าห้องนะ เราจะได้ยินเสียงแบบว่าเสียงนก เสียงชะนีอะไรอย่างเงี้ย นกก็บินเล่นกันเต็มเลยนะ นี่ก็เป็นเสียงชะนีนะจ๊ะ ธรรมชาติสุดๆ
เขื่อนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นลำน้ำคลองแสง โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2525 และเสร็จสิ้นเมื่อปีพ.ศ. 2530 ก็ใช้เวลา 5 ปี ตามพระราชดำรัสของในหลวงร.9 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และช่วยเรื่องการชลประทานในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมทีชาวบ้านเรียกกันว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน และต่อมาในหลวงร.9 ได้พระราชทานนามใหม่ว่าเขื่อนรัชประภา ก่อนที่จะกลายเป็นเขื่อนบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ริมคลองแสง เมื่อมีการสร้างเขื่อนชาวบ้านจึงต้องอพยพออกไป ปัจจุบันใต้ผืนน้ำลึกยังมีซากวัดซากโรงเรียนซากหมู่บ้านที่จมอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของนักประดาน้ำและชาวบ้านที่กล่าวถึงกันบ่อยๆ และนี่คือตำนานหมู่บ้านใต้บาดาล และได้มีกฎหมายออกมาว่าเฉพาะชาวบ้านที่เคยอยู่แถวนี้ที่จะเปิดแพลอยน้ำได้ ขับเรือหรือทำการประมงในเขื่อนเชี่ยวหลานนี้ได้
ได้เวลาไปทาซานวิวพอยต์นะคะ <laughs> ประมาณกี่กิโลนะคะ1 ถึง 2
1.5 กิโลค่ะ
โอเคค่ะ
ไปกลับก็3 กิโล
3 กิโล โอเคกำลังขึ้นเรือจ้า
My name is Eva. Yeah, Eva. I'm your guide for you today ค่ะ From here 10 minutes, please wear the life jacket for your safety ค่ะ
นี่มีทัวร์มาก่อนหน้าเราเนาะ เราก็จะเดิน ไปกลับก็3 กิโลนะจ๊ะ ก็ ไป 1.5 กับ 1.5 ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะ แต่ระหว่างทางเราเจอ Great Hornbill 2 ตัว Great Hornbill ก็คือนกเงือกนะจ๊ะ นกเงือกตัวใหญ่ 2 ตัว บินอยู่นะ แต่มันไกลมากเลยเราถ่ายไม่ถูก แล้วก็มีลิงด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงจากเรือแล้ว
เดี๋ยวเราพรมสเปรย์กันก่อน เพราะว่าระหว่างทางอะค่ะ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีบ้างในส่วนของยุงหรือว่าแมลงตอมใช่เพราะว่ามันไม่มีคนเดินเยอะ
ค่ะ
นี่จะเป็นป่าทึบค่ะ จะไม่ค่อยเห็น ฟ้าเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนตกอะค่ะ
อืม
ก็เหมือนปลุกทากขึ้นมาเลยเพราะว่า
เออ
แล้วถ้าฝนตกวันนี้อีก2 วันก็ยังมีทากอยู่ค่ะ
อ่าค่ะแต่นี่ไม่ได้ตกกี่วันแล้วคะ
ใช่ ไม่ได้ตกหลายวันแล้วค่ะ
อ่าโอเคทากไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ มาวันนั้นก็ไม่มีค่ะ
ค่ะ
เผื่อลูกค้าโชคดีก็อาจจะเจอ
ขอให้ไม่เจอ ไม่อยากโชคดี
The bamboo in here is the bed of the forest ค่ะ Inside the bamboo is have water. Elephant like to eat.
อืม
Yeah, elephant like to eat ค่ะ Maybe monkey. Dusky langur monkey like to coming eat for the leaf of the bamboo. And the Thai people like to make ค่ะ for furniture and the bamboo shoot. You know bamboo shoot?
อื
Yes.
ม
The bamboo shoot we like to make for the curry and soup ค่ะ
Yep.
And the trunk ค่ะ like to make for furniture or basket.
อันนี้มี
ใช่ค่ะ
อันนี้มีน้ำนะคะ
อันนี้มีน้ำ
อันนี้ไม่มี
ใช่จะเป็นโกงโกงกวงๆหน่อยใช่ค่ะ
อ๋อมันจะกวงกวงอ่า อ่าโอเค
Yeah, same bamboo that we eat bamboo shoot.
Please don't touch like this ค่ะ
อ๋อ
It's black color because it have the thorn. If you touch them, it have itching. <laughs> Yeah.
อ๋อ
Footprint of animal.
อ๋อ
Yeah. What kind animal? Can you try?
อะไร ไอ้นั่นไงกวางเหรอ
Bear. Bear.
Bear.
อ๋อ
อ๋อ
Oh no, just try.
กวาง
<laughs> กวาง deer. Have choice ค่ะ
Deer.
Deer, bear, and buffalo.
อ๋อ buffalo, yeah.
No, just try for you.
Ah, yeah.
<laughs> Yeah,
Phone
this is
phone.
the footprint of the bison.
อันนี้เป็นรังของจักจั่นนะ
Geda Cricket. Cricket.
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นรังจักจั่น
Cicada เออ
They like stay on the big tree ค่ะ On the side of the big tree because it have moisture a lot and for escape some snake. In here we have elephant, 400 elephant.
อืม
Yes, 400 elephant. อันนี้จะเป็นเราเรียกเห็ดที่มันเป็น เขาเรียกอะไรนะเฟิร์นไม่แน่ใจที่จะเกิดแถวบ้านเราอะค่ะ ขอนขาวไหมคะ ไม่ไม่
เห็ดอะไร
Poison ใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ค่ะ poison and very beautiful.
อื ม ใช
<laughs> Yeah.
่
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแมลงอะค่ะ ก็คือเหมือนแมลงก็เป็นเหมือนหน้าด่านของเราอะค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบแมลงไม่กินเราก็ไม่กิน
ค่ะ
โอเค
And come back. You have to have the strong arm.
Yeah. Yeah. เออวันนั้นมาไม่มี
เพิ่งมาใช่ไหมเอ้ยเพิ่ ง
I think it's around 2 year, 2 day.
two days
Yes, 2 day.
อ่ะขี้ช้าง
ใช่
ขี้ช้าง
ขี้ช้างค่ะ And you can check it's female or male.
อ้าวจริงเหรอ
Yeah, from the poop of elephant.
Yeah.
If the poop wet ค่ะ it mean female because
You have to wee เหรอ
like this and this is connect.
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะไทย
เห็ดตาเสือค่ะ
เห็ดตาเสือ
ใช่ค่ะ เห็ดตาเสือ
อ้าวเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เริ่มแห้งแล้ว
โอ้
Not touch ค่ะ
The side 200
ใช่ค่ะ 200 เมตร
โอ้ย ถึงแล้วจ้าทาซาน
ว่าเหมือนผึ้ง
viewpoint วิวสวยมาก ว้าว ไม่ได้เดินป่านานแล้ว อุ้ยมีผึ้งตอมอ่ะ
เดี๋ยวให้ทิชชู่เปียกค่ะ
ผึ้งตอม
เป็นทิชชู่เปียกค่ะทำความสะอาดตัวได้เลยเพราะว่า
ได้ค่ะ
ผึ้งจะมาตอมเหงื่อเรา
1 กิโล 1.5 กิโลนะ เนี่ยมานี่แล้ว วิวสวยนะ ดูดิ ดูดิเชียว ก็มาได้นะจ๊ะ มัน ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากเลย
มันจะห่าง สูงประมาณ 2,016 เมตรค่ะ
2016 เมตร เหนือน้ำทะเล
จากน้ำทะเล
โอเค ว้าว ได้ยินเสียงชะนี
ทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอวามากนะคะ ที่ดูแลแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็entertain เก่ง กลับมา resort ก็มาทาน lunch นะคะ ก็เป็นมื้ออาหารไทยเขาก็ทำดีทำถึงนะ รสชาติคือแบบว่ามันใช่เลยแบบไทยแท้ๆเลย กินข้าวไปชมวิวแบบนี้ไปคือมันฟินมากทุกคน ได้เดินป่าก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ แล้วก็ยังได้ความรู้อีกต่างหาก แค่เจอรอยเท้าช้างกระทิงและขี้ช้าง แต่ก็ได้ความรู้กลับไปด้วย และเราก็ขอ warp มา activity ตอนเย็นเราก็ได้มาส่องสัตว์จ้า ครั้งนี้เราก็ไม่ได้เจอสัตว์ใหญ่อะไรนะคะ ขอ spoil ไว้ก่อนเลย เจอแค่น้องนกเงือกหลาย ๆ ตัว แล้วก็นกกระเต็น แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ได้มาชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ feel เหมือนมาขับรถชมพระอาทิตย์ตกเล่น แต่เปลี่ยนจากรถเป็นเรือเท่านั้นละจ้ะ Drone footage คือชวนฝันมากต้องขอบคุณตากล้องนะจ๊ะ เราสามารถบอกไม่ได้เลยนะคะว่าวันนั้นเราจะเจอสัตว์ใหญ่หรือเปล่า ก็ต้องมากับโชคเท่านั้นนะถึงจะได้เห็น แต่น้องๆพนักงานบอกว่าถ้าเป็นฤดูร้อนน่ะเราสามารถมองเห็นช้างได้บ่อยครั้งเลยนะ เพราะว่าริมตลิ่งน้ำมันจะลดใช่ไหม และน้องช้างอ่ะจะมาเล่นน้ำที่ริมตลิ่งบ่อยมาก และจบไปแล้วสำหรับวันที่ 2 ของเรา
เช้านี้วันสุดท้ายนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะ check out เราก็มา Morning Sightseeing กัน ก็จะมา ทัวร์รอบๆ ทัวร์รอบๆเขื่อนนะจ๊ะ นี่ก็ตากล้องก็กำลังจะบินโดรนนะ คือตรงป่ารอบๆนี้นะคะ ก็จะมีกวาง มีหมีขอ มีช้าง มีกระทิงนะ อุ้ยหน้าเหลืองอีกละ <laughs> แต่เราก็ต้องโชคดีที่เราจะเจอเขาก็บางทีเขาก็มาเล่นน้ำริมตลิ่งอะไรเงี้ย ทัวร์เมื่อวานนะคะ เขาเห็นกระทิงแล้วก็ช้างลงมาเล่นน้ำนะ แต่เราไม่เห็นสัตว์ใหญ่ เราเห็นแค่นกเงือก นกกระเต็น แต่ก็ถือว่าได้เห็นก็ดี วันนี้นะคะเราจะมีทัวร์ถ้ำปะการังก็ขอให้เห็นนะ แล้วก็มีนกเงือกงวงช้างด้วยอ่ะ เป็นนกเงือกหายากนะ แล้วก็เห็นยากด้วย ก็ไกด์เมื่อวานเห็นนะคะ แล้วเขาถ่ายรูปมาให้ แต่ถ่ายในมือถือนะ มันก็เลยไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ แต่มาดูกันจ้าว่าวันนี้ถ้ำปะการังเราจะเจออะไรบ้าง
ไม่ตัวแรกถ้าที่ผมพา ถ้าน้องยก
ที่คนขับเรือนะคะ เขาบอกว่ามีสมเสร็จด้วยอ่ะ มีแค่4ตัวที่นี่นะ อยากเห็นสมเสร็จนะ ยังไม่เคยเห็นสมเสร็จเลยมั้ง หรือเคยเห็น ไม่เคยเห็น น่าจะเคยเห็นที่สวนสัตว์ แต่ก็อยากเห็นในป่าแบบป่าจริงๆอ่ะ
มาครับยังเกาะอยู่
เหี่ยว นกเหยี่ยว นกเหยี่ยวสีขาว น่ารัก อยู่ตรงนู้นน่ะ แต่เราไม่เห็นหรอก เราไม่เห็นหรอก นี่นะจ๊ะ ตากล้องได้รูปแล้ว นกแก๊กหรือว่านกเงือกของเรา นี่ น่ารัก มาที่เนี่ยจะได้ยินเสียงปลา เสียงนก เสียงลิง เสียงชะนี คือดีอ่ะ มันอยู่กับธรรมชาติจริงๆอ่ะทุกคน เสียงนกเงือกอะคือแบบ ดังมาก แต่ก่อนนะเราคิดว่าเสียงนกเงือกอะแบบเสียงหัวเราะอย่างเงี้ยนะ เราคิดว่ามันเป็นเสียงของลิง แต่จริงๆแล้ว อ๋อไม่ใช่จ้า อันนี้เป็นเสียงนกแก๊กนะ ก็คือบางคนก็จะงงนะว่า เอ้า ไหนเรียกนกเงือก ไหนเรียกนกแก๊ก ก็คือนกเงือกนะคะ Pied Oriental Hornbill ก็เป็นขนาดเล็กนะ เป็นนกเงือกขนาดเล็ก แล้วก็เขาก็จะชาวบ้านก็จะเรียกว่านกแก๊ก ก็เรียกจากตามเสียงร้อง เนี่ยมันก็จะแก๊ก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 อย่างเงี้ย เขาจะเรียกตามเสียงร้องนะ เขาก็ชาวบ้านก็เลยภาษาชาวบ้านนะเขาก็เรียกว่านกแก๊ก
ร้องเราตามตัวได้ง่าย
ค่ะ
การตามชนีต้อง เนี่ยข้างเว้น
ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันมีข้างแว่นอยู่นะ เราจะเห็นใบไม้ไวๆนะจ๊ะ
โดดเลย
เดี๋ยวดูดิ กระโดดไปกระโดดมา
ดูครับโดดไปแล้วตัวนู้นตัวใหญ่ นะครับมาอีกตัวมาอีกตัวกระโดดละ
คางแว่นนะจ๊ะโอ้โหกระโดด เห็นการเคลื่อนไหวของค่างแว่นนะคะแต่เรา ถ่ายรูปไม่ได้อะเพราะว่าอยู่ในที่มืดด้วยแล้วก็น้องไปไวมากกระโดดไวมากไม่อยู่กับที่เลยอะ นี่ค่ะ แต่พี่เขาตาไวมากเลยพี่คนขับเรือ
และขอวาร์ปมาที่ใหม่เลยจ้า เราต้องเดินป่า 1.2 กิโล แล้วก็นั่งแพเพื่อไปถ้ำปะการังกันนะจ๊ะ และระแวกนี้คือวิวสวยชวนฝันอีกแล้วแก งงละสิว่าวิดีโอนี้ทำไมฉันต้องมา voice over อีกแล้ว มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะจ๊ะ ต้องขออภัยค่ะ
แต่วิวตรงนี้สวยมากเลย และดูตากล้องบินโดรนนะจ๊ะ โดรน เราก็ต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานด้วยนะจ๊ะ ต่างชาติ200 คนไทย100นี่เขามีป้ายระวังช้างป่าด้วย
ระหว่างทางเดินป่าเราก็จะเจอรถมอเตอร์ไซคันนี้นะจ๊ะ เป็นรถมอเตอร์ไซคันแรกเลยที่เจ้าหน้าที่อุทยานใช้บุกเบิกป่า
ถึงแล้วนะจ๊ะ
Yes, and it have the
นี่เราจะล่องแพนี้ไปเล
people snake, and then have cold water for the drinking water inside.
ย มีคน อันนี้เราสามารถเจอนะ
They move to outside for drinking water from there.
สัตว์ที่เราสามารถเจอ ว้าย ไม่จมนะจ๊ะไม่จมฉันไม่อ้วนฉันไม่อ้วนสะกดจิตตัวเองจ้ะ <laughs> ไปตรงนั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าระวังด้วยนะคะ
ได้ นะ ค่ะ แค่นี้พอเนาะ ก็กำลังจะไปถ้ำปะการังกันนะคะก็จะอยู่ตรงนู้น มาดูกันว่าเราจะเจอสัตว์หรือเปล่า ในถ้ำก็มีค้างคาวอากาศดีมากเลยไม่ค่อยมีคนมาถ่ายรูปนะคะเราก็ถ่ายรูปให้เขาไปบ้างแล้วแล้วก็ลูกทัวร์เขาก็ไม่เป็นไรไม่อยากถ่ายสงสัยน่าจะ กลัวตกอะไรเงี้ยแต่มันไม่อันตรายนะคะเราก็ค่อยๆเดินมาได้ไปตรงหัวเรือยังได้เลย ตรงหัวเรือตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่เดินกลับดีกว่าเพราะว่าขาเริ่มสั่นแล้ว ธรรมชาติมากทุกคน ถึงแล้วจ้า เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเรือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะวาร์ปเข้าไปในถ้ำเลยดีกว่า
ภายในถ้ำปะการังแห่งนี้ก็จะมีหินงอกหินย้อย ที่เกิดจากการตกตะกอนของหินปูนทำให้เกิดรูปร่างคล้ายกับปะการัง นอกจากนี้ยังมีการค้นพบฟอสซิลซากสัตว์ทะเลเซลล์เดียว มีอายุมากกว่า 250-4 ล้านปี เลยสันนิษฐานกันว่าบริเวณนี้เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ดูหินอันนี้สิทุกคนว่าเหมือนอะไรคะ เราคิดว่าเหมือนช้างอะช้างแบบนับร้อยตัวซ้อนๆกัน
ก็เหมือนแม่มดเลย นี่คล้ายๆปะการังเนาะ เนี่ยเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนะจ๊ะ มันก็เหมือนปะการังเนาะก็เนี่ยก็สมชื่อ ถ้ำปะการังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปละ เราไม่สามารถจับได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำความเสียหายให้กับ หินนะจ๊ะ ทำหนอนก็ยังอยู่นะหนอนแมงมุม ปล่อยหนอนไปเถอะเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ resort แพลอยน้ำอย่างโรงแรม 500 ไร่ ครั้งนี้เราได้มา social detox แล้วก็ธรรมชาติบำบัดของแท้เลยจ้ะ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและติดตามการผจญภัยของเราในครั้งต่อไป